สวัสดีครับผม สวัสดีนะผม สวัสดีนะนะ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกช่องนักกอล์ฟตกปลาทุกๆคนนะผม แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะ ผมก็ ขอแสดงความยินดีกับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านนะครับผมที่ ช่วยกัน ทำให้ผมมีถึงห้าร้อย subscribe ที่ผ่านมา แล้วก็ติดตามช่องผมมาโดยตลอดทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจของ เจ เค Fishing ด้วยนะครับผม โอเค ส่วนวันนี้นะผมก็จะมาทำการ พูดถึงเรื่องที่นาๆหลายๆคน หรือว่า พี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับผม อยากจะรู้ว่า พอถึง หนึ่งพัน เนี่ย มันจะเป็นยังไง โอเคครับ ถ้าถามมาหานี้แล้ว ผมจะไม่แจกก็คงไม่ได้นะ โอเค พอถึง หนึ่งพัน เนี่ยนะ ผมก็จะมาทำการ แจกของนะผมเป็นการแจกของนะ ของเนี่ยที่ผมจะแจกนะ รอบที่แล้วผมจะแจกไปสามอย่างนะผม รอบเนี้ยผมไม่ได้นับนะ เพราะผมเตรียมมาเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ผมก็จำไม่ได้นะว่ากี่อย่าง แต่ว่า ผมขออธิบาย กฎก่อนนะครับผม กฎของการแจกนะครับผมในทุกๆครั้งนะ ทุกคนที่อยากจะร่วมลงทะเบียนกับผม ต้องทำการ Subscribe ใน YouTube นะครับผม หรือว่า Subscribe ไว้แล้วนะครับผม กับกดไลค์ กดติดตามเพจของผม อ่า เพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็ผมจะมีลิงก์แปะไว้นะผม ด้านล่างคลิปนะ หรือคลิปนี้ก็อาจจะมีลิงก์นะ ถ้าถ้าผมทำทันนะผมจะมีลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ด้วย เพื่อที่จะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยว่า คุณว่าผมจะให้เลขที่คุณเท่าไหร่นะครับผม อย่างเช่นคุณลงไปปุ๊บแคปหน้าจอปุ๊บเรียบร้อยแล้วติดตามอะไรถูกต้อง พอเข้าไปในในลิงก์นั้นปุ๊บคุณก็ลงรูปไปเลยแล้วก็ แค่นั้นนะผมก็จะไปให้เลขนะ สมมติคนที่หนึ่ง คนที่สองที่สามนะครับผม หรือว่าจะเอา อืม อย่างนี้แล้วกันหนึ่งสองสามเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับผม เพื่อจะได้ง่ายนะ โอเคครับ ก็คือจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผม คือหนึ่งสองสามไล่ไปเรื่อยๆ โอเคครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยผมเตรียมมาหลายอย่างใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันถึงก่อนเนี่ยนะ ถ้ามันถึงหนึ่งพันก่อน แล้วก็มีคนลงทะเบียนน้อยเนี่ย ผมก็ยังแจกเหมือนเดิมนะผม ย้ำนะผมก็ยังแจกเหมือนเดิมนะ ยิ่งถึงไวผมก็แจกไวนะผม อ่าคงอยากรู้แล้วสิว่าของรางวัลที่ผมเตรียมมาวันเนี้ย มีอะไรบ้างนะ โอเคครับ งั้นถ้าอยากดูก็ กดไลค์นะผม แล้วก็กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ เมื่อผมลงคลิปนะครับผม โอเค ถ้านานะอยากจะรับชมว่าของรางวัลมีอะไรกันบ้างนะ ผมก็จะพาไปดูนะครับผม โอเค เริ่มกันอย่างแรกนะ ผมจะมีหลายรางวัลนะ ผมจะเริ่มจากเล็กไปใหญ่นะผม โอเค ครับ ไปไปดูกัน รางวัลเล็กที่สุดนะสำหรับผมนะผมว่าผมคิดว่ารางวัลเล็กที่สุดนะก็เป็น สาย พี อี อันนี้นะครับผม ในพิกัดหนึ่งร้อยเมตรนะสายศูนย์ สายสองปอนด์นะเป็นสาย พี อี ศูนย์จุดศูนย์สอง เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตรนะหรือสาย ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะผมเป็นสาย พี อี ที่ผมใช้ประจำในการตกปลาเล่นอาจิหรือว่าแคโรไลนาแล้วก็ผมก็ใช้สายนี้เพราะมันเล็กดี ติดไกลด้วยนะผมโอเคครับ อย่างที่สองนะผมเป็น เป็นสายของโจ๊กนะครับผม โจ๊ก สาย พี อี สี่ พี สี่ ครับผม พี สี่ นะผมแจกไว้เผื่อใครเอาไปลงทะเลนะ ก็ถักแปดนะผมสามร้อยเมตรนะม้วนใหญ่นะไล่ไปเรื่อยๆนะผมผมไล่ของวันจาก เอ่อที่สุดท้ายไปอันดับที่หนึ่งนะนี่คือที่เจ็ดอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมค่อยมาไล่รางวัลทีหลังแล้วกันนะครับผม ดูของก่อนดีกว่า โอเคครับต่อไป เซ็ตเหยื่อปลั๊กดำลึก สวยๆ action ดีๆก็ตีจิบชะโดได้ ใครดูช่องผม ผมตกปลาทะเลใช่ครับ แต่ผมอยากแจกผมก็แจกครับนี่ คือรวมกันนะผมเป็นเซตเดียวกันนะ สี่ตัวนี้ นะครับผม เซตเดียวกันหมดนะครับผมสี่ตัวนี้เซตเดียวกันนะ คืออันนี้คือรางวัลถัดมาจากนั้นคือสี่ตัวเลย นะผมไปซื้อตามร้านก็อย่างต่ำก็มีสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะผม กองนี้นะโอเคครับแล้วก็ถัดไปนะ ผมก็ทำการแจกนะมันจะเป็นเหยื่อ เหยื่อนี่เลยผมให้เลยทั้งถ้วย ให้ไปเลยทั้งถ้วยอ่ะ นี่คือเหยื่อปลั๊กทั้งหลายนะผม เป็นชามอย่างนี้เลยครับผมให้เป็นชามเลยครับผม นี่คือรางวัลถัดมาผมให้เป็นชามเลยนะ ใครลงทะเบียนปุ๊บผมให้เป็นชามเลย
Okay.
โอเคครับ เอากับผมดิผมผมอยากแจกอ่ะผมอยากแจกผมอยากแจก ถึงหนึ่งพันไวๆนะครับผมได้แจกไวๆตื่นเต้นมากอยากแจกมาก โอเคครับต่อไปก็เป็น เอาที่อยู่ในมือก่อนแล้วกันนะผมหยิบง่ายดี เป็นรอกนะผม อันนี้คือรอกหมาป่านะคือรอกหมาป่าเบอร์ ห้าร้อยนะผมเล่นสปิวอาจิก็ได้นะครับผม มีสี่ ball bearing นะผมถือมือเดียวนะเลย ยังไม่สะดวกแกะให้ดูแต่เดี๋ยวผมจะพยายามตอนนี้แล้วกัน ขอพยายามก่อน โอเคนี่ครับผม รางวัล ที่ ถัดมาจากเหยื่อปลั๊กในถ้วยนะผม คือรอกสปิวนั่นเองนะครับผม เป็นรอกสปิวยังใหม่ๆอยู่เลยนะยังไม่เคยใช้งานเลยนะผม เอาไว้แจกโดยเฉพาะเลย โอเคครับ ก็ขอเก็บรางวัลนี้ไว้แป๊บ เวลาแป๊บนึงนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับคลิปนี้ผมแจกหลายอย่างนะผมจะได้ กดแชร์กดไลค์กันได้ผมแชร์ บอกพี่ๆน้องๆให้มา subscribe ก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะครับผม อืม ผมอยากแจกนะอยากแจกจริงๆเอาต่อไปนะผมเป็น รอกเบสนะผมรอกเบส รอกเบสหมุนซ้ายนะผมมีหมุนซ้ายนะ อืมเพราะว่า ผม มันใหม่อ่ะใหม่กริปเลย นี่ผม ใหม่กริป รอกเบสหยดน้ำหมุนซ้ายนะผมขับซ้ายนะย้ำขับซ้าย ไม่ใช่ขวานะผมซ้ายนะ ย้ำมันคือซ้ายนะถ้าดูทางนี้อ่ะดูชัดๆเลย มันคือซ้ายนะครับ นี่ให้แบบนี้เลยนะผมคือรางวัลถัดมาจะรอกสปิวโอเคไหม โอเคนะ โอเค ก็ไปกันต่อเลยครับผม รางวัลถัดไป ไล่ก่อนแป๊บนะครับวางแป๊บ โอเคครับ ต่อไป อ่านี่ครับผม ผมจะแจกคันเบ็ด คัน ยู แอล Archino นะครับผมเป็นรางวัลถัดไปจากรอกเบสนะครับผม Archino เวท เวทคันอยู่ที่ สามขีดแปด เวทรูอยู่ที่รัวอยู่ที่สองขีดสิบนะผมเป็น คัน ห้าฟุตเจ็ดนะครับผมห้าฟุตเจ็ด นะครับคันสองท่อนนะ สองท่อนนะครับผม นี่คือของแจกนะ แจกหมดนะครับผมผมแจกหมด ถึงนี่ผมแจกหมดจริงๆนะ โอเคใครไม่เชื่อผมนะกดให้ถึงพันสิครับแล้วคุณจะได้รู้ <laughs> โอเคครับถัดไปรางวัลถัดไป นี่คือคัน Spinning เอส เอ็น เอส ของ Mountain Bass นะครับผม เป็นคันหกฟุตหกเวทสิบ ยี่สิบ ชโดช่อนจัดไปครับผม เวทรัวอยู่ที่เจ็ดขีดสิบเจ็ดนะครับผมเป็นคันสองท่อน spinning นะครับผมล่ามพลาง แบบนี้เลยครับผมไมกริป นะ ซื้อมาเพื่อแจกโดยเฉพาะครับผมแจกโดยเฉพาะถัดมาจากคันของอาชิโน่ก็คือคัน เอส เอ็น เอส นะครับผม เอามาแจกให้พี่ๆน้องๆหรือน้าๆที่ติดตามเพจของผมแล้วก็ Subscribe ใน YouTube เท่านั้นนะผมที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องตามกติกาที่ผมตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับผม จะได้คัน และรางวัลที่เหลือนะครับผมโอเคครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งเนี่ย รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ผม จะทำการ บอกนะผมว่ามันคืออะไร มันคือรอกปริศนาในตัวที่แล้วนั่นเองนะผมเป็นรอกไดว่าปริศนานะผม ใครอยากรู้แล้วนะผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะว่าหน้าตาเป็นยังไง เพราะวันนี้ผมจะมาทำการ unbox รอกไดว่า unbox รอกไดว่า ตัวใหม่ล่าสุดนะผมที่เพิ่งออกมาเลย เป็น DAIWA CROSSFIRE นะผม แอล ที สองพันห้าร้อย เบอร์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอช นะผม นี่นะผมรอกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Crossfire จากค่ายไดว่านะผม วันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องดูกันว่าข้างในนี้เขาให้อะไรกันมาบ้างนะผม นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะผม รางวัลที่หนึ่งนะผม ผมซื้อมาตอนนั้น ซื้อมาประมาณ พันกว่าบาทนะ บอกไว้ก่อนพันกว่าบาท พันกว่าบาท ตัวนี้ซื้อมาแจกพันกว่าบาทนะผม นี่ครับผมสำหรับคนที่ subscribe นะผม แล้วก็ ลงทะเบียนอย่างถูกต้องนะผม อย่างที่ผมตั้งกติกาไว้นั่นเอง โอเคครับ เราจะทำการ Open Box พร้อมๆกัน ผมอยากให้ทุกคนดูได้ใกล้ๆนะผม เพราะฉะนั้นผมจะสลับมุมกล้องไปเป็น อีกฝั่งครับ ไปดูกัน เราก็มาถึงกับการ Open ตัวนี้กันนะผม เป็นการรีวิว รวบรัดตัดตอนกับ Crossfire แอล ที นะผม สองพันห้าร้อย นะผม ผมยังไม่ได้แกะอะไรทั้งสิ้นนะ ของเพิ่งมาส่งถึงนะผม ผมสั่งมานี่คือสเปคทั้งหมดนะผม เป็นรอกรอบ หกจุดสอง น้ำหนักรอก สองร้อยห้าสิบห้ากรัม น้ำหนักเบรกอยู่ที่ สิบ กิโล หรือว่า ยี่สิบสองจุดสอง ปอนด์ โคตรเยอะ นี่คือรอบนะผม แปดสิบเจ็ด เซน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ลูกปืน สาม ลูกปืน ball bearing นะผม โอเค นี่คือสเปค ไอเนี่ย สี่ บี เอส นะผม คือน่าจะเป็นรวมลูกปืนกันตีกลับด้วย เป็น สี่ นะครับผม Long Cast เอ บี เอส Infinite Anti Reverse เอ ที ดี Twist Buster Advanced Locomotive Level Win Digger Gear นะครับผม โอเค อันนี้คือสายไนลอนนะ โอเคครับ สายไนลอน สาย พี อี ไนลอน หก ปอนด์ พี อี ศูนย์จุดแปด นะ โอเคครับ ก็สเปคตามที่เห็นนี่เลยนะผม โอเคครับ ไม่รอช้านะผม เราก็จะมาทำการ unbox ของตัวนี้กันนะผม unbox รอกตัวนี้กัน ครั้งแรกที่ผมได้เห็นมันจริงๆนะผม เปิดกล่องกันเลยครับผม เปิดมาก็จะเห็นนี่นะผม เป็นสเปค กับ อะไรทั้งหลายอยู่ด้านล่างนะ จะเห็นว่ามีอะไรน้อยกว่าทางด้านชิมาโน่นะ ชิมาโน่นี่ประกอบเยอะมาก โอเคครับ แกะออกมาก็อยู่สภาพนี้เลย เป็นมีใบ นะครับผม นี่ ชึบ เหมือนเป็นภาษาจีนนะครับผม Daiwa เจ พี slash เจ พี นี่อันนี้เขาแถมนี่มาด้วย เหมือนเป็นสติกเกอร์ครับผม เป็นสติกเกอร์ของทาง Daiwa นั่นเองนะผม Feel Alive Daiwa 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 แล้วก็ Daiwa นะครับผมมีสติกเกอร์มาให้นะรอกรุ่นนี้ สวยงามเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ เราไปตัวต่อที่ ไปนี่ก่อน โอเคครับ นี่คือใบแนะนำการใช้งานนะครับผม แนะนำการใช้งานนะ แนะนำการใช้งาน โอเค เป็นภาษาอังกฤษนะ เราก็ขอสงวน ไม่โชว์ skill มากไปนะผม มันจะเสียเวลา นี่ เหมือนเก่งอะ <laughs> ไปครับ ต่อไป ตัวรอกกันดีกว่า ในกล่องเขาจะมีแผ่นซิมรองมาให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ นี่คือตัวรอกนะผม หน้าตาตัวรอกเลยว่า Crossfire รุ่นใหม่ล่าสุดนะ อืม โอเค เบอร์สองพันห้านะผม น้ำหนักรอกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้ากรัมนะ ถามผมว่าหนักไหมนะครับผม หนักครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่หนักมากครับผม โอเค ยังมีที่รองอยู่นะครับผม โอเคครับ เราก็จะเอาที่รองออกก่อนนะ ชึบ ชึบ เอาตัวรองออกก่อน รองแขนออกก่อน ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมแกะ เพราะว่าผมต้องใช้ในการทำรีวิวนะผม โอเคครับ ก็จะเป็นแขนเกลียวนะ เอ้ยไม่ใช่เป็นแขนเกลียวแขนเสียบนะ สาบก่อนผมพลาดฝั่งหนึ่งนะ ถามผมว่าสวยไหม สวยมากครับ สวยมาก เพราะว่าปกติเนี่ยรอก Daiwa Crossfire พวกเนี้ยมันจะไม่หน้าตาสวยงามขนาดนี้นะผม อันนี้คือจัดอยู่ในรอกหน้าตาดีเลยแหละครับรอกราคาประมาณนี้นะผม ผมว่านะ จัดได้อยู่ในรอกหน้าตาดีเลยนะ รอกหน้าตาดีคุณภาพคุ้มค่าราคาจับต้องได้ครับผม โอเค เอากระดาษออกไป ลองหมุนดูสิ งอ สวยงาม เบรกนี่คือหน้าตาทั้งหมดนะผม เป็นฝาหมุนฝาแบบสีโครเมียมทั้งแผ่นนะครับผม นี่คือ knob นะ แต่ knob ตรงนี้ไม่ใช่โครเมียมนะ ถ้าถ้าเป็น left rod ตรงนี้เป็นโครเมียม ส่วน body เนี่ย ผม บอกไม่ถูกอะทำตรงนี้สวยดี แขนเนี่ยใช้ได้ ฝากันฝุ่นโอเค ตัว spool เป็น Light Toss นะผม หรือว่านั่นแหละ Light Toss เบาแต่แข็งแกร่งครับ เป็นเทคโนโลยีของ Daiwa เขา เอ๊ะครับผมฟังเสียง เสียงเบานะ ไม่ไม่ดังนะครับผม เสียงไม่ดังเลย นี่นะผม ไม่ดังมาก เอายังไงดี มาดูกันต่อดีกว่า ข้างในเลย เพื่อจะได้เห็นว่ากริ่งข้างในเป็นยังไง คลิกเสียงนั่นเอง อ๋อ คลิกเสียงเหมือน Rev Rod นะผม เหมือน Rev Rod เลยนะ ถือว่าทำงานการบ้านมาดีนะ แต่ตรงตัว body เนี่ย ไม่ใช่ Air Rotor นะครับผม ไม่ใช่ Air Rotor ตรง spool ไม่ใช่ Air Rotor ผมไม่รู้มันอยู่ตรง spool หรืออะไรนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ Air Rotor นะอันเนี้ย Rev Rod มันจะเป็น Air Rotor ซึ่งน้ำหนักมันจะเบากว่านะผมเลยได้เปรียบไปหลายกรัมอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นรอกไซส์นี้ถ้าจำไม่ผิดไดว่าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยสี่สิบกรัมเนี่ยแหละ ไซส์เนี้ย ไซส์สองพันห้าร้อยนะผม แต่เนียนนะผมเนียนสวยงามนะผมคมกริบรายละเอียดดีนะผม เป็นรอกที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าถามผมนะน่าใช้มาก โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการ unbox เจ้ารอก Crossfire แอล ที สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอช โฟร์ บี เอส นะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะ ชึบนะสวยงามนะ โอเคครับ นี่คือของรางวัลทั้งหมดนะครับผม ไป ไปคุยกันตรงนู้นต่อดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับ เราเห็นของรางวัลทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชิ้นนั่นเองครับผม ของรางวัลทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับผม ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรอกดีๆ สักตัวอย่างนี้นะผมก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับผม ก็พันต้นๆนะ หรือถ้าอยากได้ง่ายกว่านั้น ก็กด Subscribe แล้วก็กดลองกดแชร์ แล้วก็กดไลค์นะผม แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนในลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม เพื่อที่คุณจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับรอกฟรีอย่างนี้ แล้วของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะผมที่ผมจะแจกในครั้งนี้ที่จะถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับผม เพราะฉะนั้นช่วยกันกระทืบไลค์และกระทืบ Subscribe ให้มันไปสู่พัน Subscribe นะครับผม คือจะบอกว่าพอมันถึงวัยปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่ผมว่าผมจะคนลงทะเบียนน้อยแล้วผมจะไม่แจกนะ สมมติผมมีของอยู่เก้าชิ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วมีคนลงทะเบียนอยู่แค่ ยี่สิบ คน แต่ทีเนี้ยยอดมันถึง หนึ่งพัน แล้วเนี่ย ผมก็ทำการแจกสำหรับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้น ก็คือเอามาจับฉลากเลยนะครับ ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลอย่างนี้นะครับผม ทั้งหมดนี้เลยนะ จริงๆครับผม ทั้งหมดนี้เลย ผมให้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผม คือก็ประมาณนี้แหละครับผม ฟรีหมดเลยนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดนะ ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่ดูคลิปจนจบถึงตอนนี้นะผมว่าผมมีอะไรจะมาแจกอะไรจะพูดในตอนนี้บ้างนะผม เพราะฉะนั้นผมขอให้ทุกคน สุขภาพดีครับผมสำหรับช่วงที่มีพายุในตอนนี้ครับผม รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม อย่าไปตากฝนนะครับผมในการตกปลาหรือว่าถ้าฝนมันตกแล้วก็ควรอยู่ในร่มนะผมเดี๋ยวฟ้ามันจะผ่าเราได้นะ เขาบอกเอาไว้อย่างนั้นนะครับผมโอเคครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากสำหรับห้าร้อย subscribe นะครับผมที่ผมได้ถึงไป นะแล้วก็พัน subscribe ต่อไปผมขอให้ ทุกๆคนที่มาลงทะเบียนได้ของรางวัลกันไปทั่วหน้านะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าคลิปนี้ใช่กดแชร์แต่ถ้าอยากได้รอกตัวนี้ไปดูแล กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณครับ